นายหญิงที่เคารพทอมอ่อนแอเกินไปให้ฉันจำกัดหนูที่น่ารังเกียจแทนท่าน ไลนิ่งเป็นแค่แมวป่าเขาไม่เก่งเลย ฉันเป็นแชมป์จับหนูในสมัยนี้ไลนิ่งทอม กล้าแข่งกับฉันไหมใครแพ้ต้องออกจากบ้านหลังนี้ไป ทอมนายแข่งกับไลนิ่งซะฉันจะรู้ว่าใครกันแน่ที่เป็นแมวที่เก่งที่สุดเจ็ดเคนายหญิงวะ อ่าทอมไลนิ่งพวกหนูมาอีกแล้วนายหญิงที่เคารพไม่ต้องกลัวนะไลนิ่งจะชนะทอมและจะขับไล่พวกหนูออกไปให้หมด การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วพวกนายทุกคนสู้ๆนะจะไปเลย มือซ้ายคุณการเคลื่อนที่มือขวาคุณการตอบโตโอเค ในห้องนี้มีกลิ่นของเจอรี่เจอรี่อยู่ข้างหน้าหนีรีบไปไล่ล่ามันเร็วได้เลย กดปุ่มกระโดดค้างไว้ทำให้กระโดดสูงขึ้นอ๋อโอเค กดปุ่มกระโดดระหว่างเคลื่อนที่ เจอรี่ปรากฏตัว ใช้ปุ่มโจมตีหนู อ้าว อืม
Uh, forgive me.
อุ้ยมีออฟเฟก ไม่ไงอ๋อมันตีสองทีนอนเลยอ๋อเหมือนคิดเหมือนเหมือนเหมือนเดดบายเลยครับเหมือนเหมือนเดดบายเลย ถ้าไม่ถึงเลยว่าทอมจะจับหนูได้แล้วก็เอาไปแขวนนายจับหนูได้อย่างไรทอมถือว่านายโชคดีไปทอมครั้งนี้ทำได้ดีมากทำจังหวะสำเร็จรีบใช้จรวดปล่อยหนูขึ้นฟ้าสิ บ้า เอาหนูมันติดกับจรวดจะได้รับ อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี สามารถใช้ในการเลเวลอ๋อโอเค อันนี้รออีกสี่สิบวินาทีเจอรี่ก็จะนั่งจรวดและพุ่งขึ้นฟ้าพวกเราอดใจรอหน่อยนะอย่าเพิ่งดีใจไปสหายของเจอรี่จะมาช่วยเขาในไม่ช้าก็เร็วนี้นะเดี๋ยวโดนพวกเขาต่อยเข้าอย่างแรงนายอย่าร้องไห้นะ ใช้เจอรี่เพื่อดึงดูดหนูตัวน้อยอื่นๆมาจะได้กำจัดพวกหนูทีเดียว เจอรี่ฉันมาช่วยนายแล้วโอ้ยอุ้ยน้อง ไอตัวนี้โคตรปัญญาอ่อนเลยผมจำได้ไอตัวนี้คือตัวสร้างปัญหาเลยอะ จริงตัวเชี่ยนี่คือตัวสร้างปัญหาให้เจอรี่เลยแป๊บนะผมขอเทน้ำแป๊บ เจอรี่ฉันมาช่วยนายแล้วเอ้าไอ้เหี้ย เอาแล้วเมื่อกี้เจอรี่บินขึ้นไปแล้ว เมื่อกี้เจอรี่บินขึ้นไปแล้ว ใช้ปืนพกโจมตีทัฟฟี่ โจมตีหนึ่งรอบให้คว่ำอ๋อ จับอ๋อโอเคอันนี้คือตีนี่คือจับครับโอเคลูกพี่แมวฉันผิดไปแล้ว ดูแผนที่เล็กชั้นชั้นล่างยังมีจรวดหนึ่งอันกรุณาพี่จรวดเพื่อกำจัดทัฟฟี่ โอเค อู้เหนื่อยจังเลยในที่สุดฉันก็จับแมวได้แล้วหนึ่งตัวทอม หนูที่นายเพิ่งจับได้เมื่อกี้ถูกทัฟฟี่ช่วยไปแล้วเหรอ เฮ้ยไลนิ่ง ทอมกำจัดหนูไปสองตัวแล้ว เป็นไปได้ยังไงอ่ะ นายหญิงที่เคารพทอมโกงแน่ๆเลยนะ ไลนิ่ง ครั้งนี้เนี่ยทอมชนะได้แล้วอ่ะนะ นายหญิงที่เคารพให้โอกาสไลนิ่งสักรอบนึงนะ เฮ้ยไลนิ่งครั้งนี้นายแพ้แล้ว get out โอ้โหคิดไม่ถึงทอมจะเก่งขนาดนี้ ถือกระเป๋าเดินทาง ทอมฉันดูนายให้ผิดเลยจริงๆนะ นายเป็นแมวที่เจ๋งที่สุดเลยนะ ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนี้ มาเลย มาเลยจะกู เล่นทอมดีกว่า มาเหอะ เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ อุ้ยเฮียมันมี skin ด้วยป่ะ กูว่ากูแย่แล้ว อุปกรณ์ที่เชื่อมมือถือมานี่เท่าไหร่เอ่อ
A robot mouse is on site.
พันพันหก เกมได้เริ่มขึ้นแล้ว กรุณาเข้าหนึ่งห้อง อะไรอ่ะ เอ้า พังไปเด อันนี้ผมถืออะไรอยู่อ่ะ
Come chase me if you dare, kitty.
กับดักจับหนูเหรอ บ้า มีกับดักจับหนูซะด้วย เอ้ารถมันไปไหนหมดแล้ววะ โอ้ลื่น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 โอ้ยมันมาแล้วมันออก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 มาแล้วไอ้พวกเด็กเป็ดนี่มันออกมาแล้วไอ้พวกเด็กเป็ดนี่มันออกมาแล้วโดนกูแน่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 มานี่กำจัดหนูสามตัวเริ่มปฏิบัติการได้เลย แม่สาวน้อย ว่าแต่ห้องมันอยู่ไหนกันล่ะ เจอแล้ว ฉันเจอนายแล้ว เด็กเป็ด ตบเข้าไปที่หัว ตบเข้าไปที่หัว ยิงมานี่ และตบเข้าไปที่หัว จับ จับมาแล้วแขวน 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 โดนพี่ดีครับ แล้ว แล้วมันยังไง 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 หืม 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 ตบเข้าไปที่หัว อะไร อะไร ไม่ให้ช่วย ไม่ให้ช่วยหรอกนะ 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 นอนสอง นอนสอง นอนสองครับผม แถวบ้านเรียกนอนสอง แถวบ้านเรียกนอนสอง ขึ้นจรวดไปครับน้องๆ ขึ้นจรวดไปครับน้องๆ มาดิ มาดิ ครับ
A mouse has been rescued from the rocket.
มาดิครับมาดิครับ โหดนะครับ นี่มันเกมสำหรับผมโดยเฉพาะ จะไปไหน ตบ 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 ตบเข้าไปที่หัว อุ้ยอุ้ย มันจุก มันจุก มัน มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน มานี่ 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 มานี่
A mouse has been rescued from the rocket.
นี่ ไงขึ้นไปดิ จะไปไหน เฮ้ยเจ๊เกมมันจุก มันจุก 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 และตบเข้าไปที่หั
A mouse has been rescued from the rocket.
วและตบ เข้าไปที่หัว อะไร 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 อะไรน้อง มานี่ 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 พวกมึงไม่รีบหาชีสงั้นเหรอ ไม่รีบหาชีส ไม่รีบ ไม่รีบหาชีสงั้นเหรอ ไม่รีบหาชีสอย่างนั้นเหรอ เอ้าหลุดหลุด หลุดหลุดเหรอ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 เชี่ยเกือบแย่ครับ ทำไมมันไม่ตายสักตัวมันไม่ตายสักทีวะเราต้องรอเหรอเราต้องแคมป์เปล่าวะหรือไงวะเฮ้ยแต่มันยังไม่ได้เก็บชีสเลยมันยังไม่ได้เก็บชีสเลยไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับเกมนี้เราคุมอยู่เกมนี้เราคุม อยู่
A mouse has been rescued from the rocket.
มานี่มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยตีมโดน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  มานี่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 ดัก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 แล้วเข้าไปอุ้ยอุ้ยมันจุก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  มันจุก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  อุ้ย เกมนี้เล่นง่ายเกมนี้เล่นง่ายอะไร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 
A mouse has been rescued from the rocket.
อะไรอะไร อะไร
A mouse has been dispatched.
ไปไปเอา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 อืมอืมตบจะไปไหนมานี่มานี่แล้วเขาตบเข้าไปที่หัวตบเข้าไปที่หัว โอ้ยเกมนี้เล่นง่ายเกินเกมนี้เล่นง่ายเกิน หืมทำไม ทำไมอย่างนี้กินนิ่มอย่างนี้กินนิ่มโหผมไม่อยากจะโม้ ไม่อันนี้ตายแล้วหรือเปล่ายังไม่ตายเฮ้ยมันเก็บชีสแล้วมันเก็บชีสแล้วมันเก็บชีสแล้วมันเก็บชีสมันเก็บชีสใครให้เก็บใครให้เก็บหืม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 โซนเหรอขโมยชีสเหรอเด็กเปรตจะไปไหนหืม
The mice have picked up some cheese.
มานี่และตบเข้าไปเข้าไป ไอ้เหี้ยมันอยู่คนละชั้นอยู่ชั้นหนึ่ง พาต้องพาลงไปข้างล่าง เฮ้ย เฮ้ยมันจุกมันหลบ มันหลบ
A mouse has been rescued from the rocket.
มันหลบ โอ้ยมันจุกจะมันจุกมันจุกผมมันจุกผมมันจุกผม แต่ละวะ อุ้ย โอ้ยหาย หายเลย โอ้ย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  อืมจะไปไหนหืมหืมหืม หืม อุ้ยมันจุก อุ้ยจุกอ่ะจุกอ่ะไอ้เหี้ยคือไอ้ไอ้ที่ที่จับมันอยู่ไกลมากเลยเว้ย ที่แขวนอ่ะ อุ้ยเจ็ดแม่ปลาโคตรแม่นเลย มานี่ ที่แขวนมันอยู่ไกลเกิน กูจะบอกให้นะเว้ยไอ้พวกเด็กเปรตเกมเนี่ยมันอยู่ที่สำคัญที่การเฝ้า มึงรู้จักผีแคมปะ พวกมึงอาจจะไม่เคยเจอหรอกแต่ในเรดบายอ่ะกูเจอมาทั้งตลอดสี่ปีที่กูเล่นกูเจอมาโดยตลอดมึงพวกมึงต้องโดนผี แคมป์
The mice have pushed one wedge of cheese through.
เฮ้ยมันทิ้งเพื่อนเหรอ อุ้ยตกตก อุ้ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง มึงทำอะไร มึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงเยอะเลอะเทอะมึงอย่าเที่ยวเลอะเทอะกับกู ไป อุ้ยมันมันไม่ตายสักทีวะไอ้เชี่ยกูแขวนไปกี่ทีแล้วเนี่ยโอ้คะแนนกูสามหมื่นสองแล้ว ปิดประตูก่อน เดี๋ยวมีคนมาช่วย อืมไม่ตายสักทีหืมหืม อุ้ยมันจุก โอ้ย ทำอะไรอ่ะ มึงเลอะเทอะเหรอมานี่ดิหืมหืมเลอะเทอะเหรอ เอ้าไอ้เหี้ยตกพอดี อืม โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยมันดิ้นเร็วจังวะ ไม่ไงนี่ไงนี่ไง ไปขึ้นสู่สวรรค์ตายได้แล้ว
A mouse has been rescued from the rocket.
เชี่ยมันไม่ตายสักทีวะกูงงวะ
The mice have pushed two wedges of cheese through.
อุ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรตรงนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยโดดตก
A mouse has been dispatched.
ไป ไปแตกสองแตกสองแล้ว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 ครับแตกสองแล้วครับมึงอยู่ไหนไอตัวสุดท้ายมึงอยู่ไหนหืม มึงอยู่ไหน อุ้ย
A mouse has been rescued from the rocket.
มานี่ มานี่ สัตว์เอ้ย เชี่ยเอ้ย เอ้า มึงจะไป อือหือกัดมามันจู เจ็บแม่เลยกำหมัดเลยวะ กำหมัดแน่นเลยวะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว กูเจอมึงเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย มึงทำอะไร อะไร มึงทำ
The mice have picked up some cheese.
อุ้ยตีไม่โดน
The mice have picked up some cheese.
ตีไม่โดน อุ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย เจ็บไหม มึงทำอะไรโอ้โหตีไม่โดน มึงเลอะเทอะไอสัตว์มึงนี่ดิ โหสามพันสามพันนี่คือสามหมื่นสองนี่คือสามหมื่นสองไอเดสบาย สามหมื่นสองไอเดสบายเลยนี่ดู สามหมื่นสองไอเดสบายเลยจริงนี่เรื่องจริง